เมื่อกี้ก็นั่งคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมที่แบบมันปวดท้องอยากจะเข้าห้องน้ำมากๆแบบไม่ไหวแล้วแต่ก็ไม่เคยถึงขั้นจะไปเข้าห้องน้ำบ้านคนอื่นนะ
ผมเคยขอเข้าร้านสะดวกซื้อครับ
ฉันอาจจะเคยแบบว่าพวกแบบ
<laughs> ผมว่า
BTS หรือรถไฟใต้ดินอะไรเงี้ยเคยบ้างเออ
รถไฟใต้ดินก็เคย
เออ
เดินไกลมากจนแบบว่าโอ้โหทำไมต้องมาปวดเวลานี้
<laughs> ค่ะ
เช่นกันครับข่าวต่อไปนี้ทำไมต้องมาปวดเวลานี้เพราะบ้านหลังนี้ลูกชายไปเข้าเวร
อืม ค่ะ
แล้วลูกชายเนี่ยไปเข้าเวรตอนตี 4นะ
หอ
และบ้านหลังนี้ครับมี ผู้สูงอายุอยู่ด้วยกันอีก2คน
อืม
ผู้สูงอายุเนี่ยมีป่วย1คน
ค่ะ
มีผู้สูงอายุอีก1คนดูแลกันและกันปรากฏว่า ยามค่ำคืนมีเสียงเปิดประตูรั้วแคลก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 และมีหญิงนิรนามเดินเข้ามาในบ้านเธอเดินเข้ามาทำอะไรไปชมภาพพร้อมกันเลยครับหญิงนิรนามครับที่ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดในบ้านในเวลา 4:36 น.
มาจอดในบ้านคนอื่นเขาเนี่ยนะ
มาจอดในบ้านและไม่ใช่บ้านที่เปิดประตูรั้วค้างไว้นะคุณเป็นบ้านที่ปิดประตูรั้วอย่างที่บอกไปว่าลูกชายเขาไปเข้าเวร
เออ
พอลูกชายเขาไปเข้าเวรก็เลยปิดประตูรั้วและหญิงนิรนามนี่ก็เดินขับรถขี่รถมาแล้วก็เปิดรั้วเดินเข้ามาเลย
เอาจริงๆนี่คือดูเหมือนรู้จักกันนะเพราะว่าดูเขาแบบเอาจอดรู้ว่าจอดรถตรงไหนเดินว่าจะต้องเดินเข้ามายังไงเลี้ยวนู่นเลี้ยวนี่ก็คือเหมือนแบบเหมือนเคยมาบ้านหลังนี้มาก่อนเลยอ่ะเหมือนรู้จักกันเลยอ่ะเดี๋ยวดูสิ
ครับ ที่เราเห็นภาพเนี่ยมันอาจจะเห็นเหมือนสว่างสว่างใช่ไหมครับอาจจะเป็นกล้องที่เป็นอินฟราเรดแต่บรรยากาศจริงจะค่อนข้างมืดนิดนึงเธอก็เลยเอ้ยเดี๋ยวเดินชนนู่นนี่นั่นหรือเปล่าเปิดกล้อง
อืม ค่ะ โอ้ก็ตีสี่ อ๋อ
จากมือถือ
มีเปิดไฟฉายจากมือถือเนอะนำทางมา
ใช่เปิดไฟฉายจากมือถือนำทางมาและถ้าคุณผู้ชมสังเกตภาพเมื่อสักครู่จะมีไฟเริ่มสว่างขึ้นมาแล้ว
ค่ะ อืม
พอเธอทำธุระเสร็จเรียบร้อยก็เป็นช่วงเวลาที่คนในบ้านตื่นเพื่อที่จะมาดูแลคนป่วยพอดีก็เลยเปิดไฟวาบขึ้นมาพอเปิดไฟวาบขึ้นมาเป็นจังหวะเดียวกับหญิงนิรนามทำธุระเสร็จเรียบร้อยนี่เดินเข้ามาตอนนี้เขาเปิดไฟแล้วนะ
อืม อืม เออ
เขาเปิดไฟเข้ามาแล้วเนี่ยหญิงคนนี้ก็เดินเข้ามาเหมือนบ้านตัวเองเลยเห็นไหมครับเห็น
อ๋อนี่ไงนี่ไงเห็นในประตูข้างๆเนี่ยมีคนอยู่อ๋อ
คนในบ้านไหมเห็นคนในบ้านแวบๆไหม
อ๋อ
ในขณะที่เห็นคนในบ้านหญิงนิรนามคนดังกล่าวครับก็หันไปสบตา
ฮะ
หันไปสบตาแล้วก็เดินไปเลย
ไม่ตกใจว่าแบบอุ๊ยมีคนจับฉันได้อะไรอย่างเงี้ยไม่มี
ถ้าเป็นคุณคุณจะตกใจใช่ไหม
ฉันตกใจตั้งแต่มีคนเดินเข้ามาที่บ้านแล้วนะ
คนตกใจใช่คือคนในบ้าน
เออ
เจ้าของบ้านน่ะตกใจแบบเฮ้ยคนนี้มาได้ยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มายังไง แล้วตีสี่ด้วยนะแว็บที่สองคือคนใช่ไหม
ถูกต้องแล้วหญิงนิรนามคนนี้เดินไปที่รถจักรยานยนต์เดินไปที่มอไซค์หันกลับมาหยิบมือถือมาถ่ายรูปบ้านแชะ
เออ
แล้วก็ขี่รถออกไปสร้างความมึนงงให้คนที่อยู่ในบ้าน
และคนที่กำลังอ่านข่าวด้วยงงมากเลยว่าทำไปทำไมเขาต้องการอะไรกันแน่เนี่ย
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณพีรพัฒน์กันครับ
อยากฝากภัยเป็นภัยสังคมหน่อยครับสำหรับไอ้บ้านที่เปิดไว้หรือว่า อะไรต่างๆให้ ปิดเรียบร้อยแล้วก็ สอดส่องให้ดูแลให้เรียบร้อย
ดูความเสียหายภายในบ้านยังครับ
ดูความเสียหายภายในบ้านก็ไม่มีอะไรสูญหายครับผม
แต่ไม่ทราบเหตุผล
แต่ไม่ทราบเหตุผลว่าเขามาได้ยังไงเขาเข้ามาแบบไหนเราก็ไม่ทราบครับเพราะว่า โดยทั่วไปปกติก็คนทั่วไปไม่น่าจะเข้ามาขนาดนี้ครับ
ก็เอาสรุปเขาเข้ามาทำอะไรในบ้านหลังนี้อ่ะ
ใช่สรุปยังไงบอกผมเลยนะครับเพราะเราก็เข้ามาทำไม
แค่มาเข้าห้องน้ำเหรอแต่ว่าถ้าอย่างนั้นสมมติอะเราก็ต้องแบบเหมือนขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อนไงถ้ามันปวดไม่ไหวจริงๆอะก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนว่าแบบ
ถูก
ใช่ไหม
หรือจังหวะที่หันมาสบตากันก็ขอโทษนะครับไม่ไหวแล้วก็เลยมาขอเข้าห้องน้ำก็ได
ขอโทษค่ะ ใช่
้
หรือไม่งั้นก็ปั๊มไหมล่ะคุณพี่
เอาเหรอเอาเนาะ
ไหมแวะปั๊มดีกว่าไหมเป็นกิจลักษณะ
เอาเป็นว่าอย่าเข้าบ้านใครสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ
แล้วจะเตือนเจ้าของบ้านว่าให้ปิดมิดชิดเอาก็เราฉันก็ปิดประตูบ้านแล้ว
ปิดแล้ว ครับ
ไม่คิดว่าใครจะมาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นติดกล้องวงจรปิดไว้แล้วนี่แหละดีที่สุดเกิดอะไรขึ้นก็ยังมีหลักฐานนะคะ
ครับผม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ